เปิดเคล็ดลับการลงทุนคอนโดปล่อยเช่ายังไงให้ได้กำไรงาม ปัจจุบันต้องยอมรับว่าการลงทุนสร้างผลตอบแทนสูงและมีความมั่นคงระยะยาว คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และมีความปลอดภัยเมื่อเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นอย่างทอง หุ้น กองทุนและอื่นๆ เนื่องจากมีความผันผวนสูง แต่จะทำให้ได้กำไรเก็บกินในระยะยาวต้องมีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไรเริ่มจากการเลือกทรัพย์ โดยเฉพาะคอนโดมิเนียม คอนโด สภาพต้องดีพร้อมเข้าอยู่ ไม่ทรุดโทรมเกินไปจนต้องควักกระเป๋ารีโนเวทบานปลาย ทำเลต้องจูงใจ สภาพแวดล้อมต้องดี ความปลอดภัยต้องสูง ที่จอดรถดีพร้อม การบริการภายในอาคารดีเยี่ยม เดินทางสะดวก การลงทุนในคอนโดให้ทำกำไรมีรายได้งอกเงย ก่อนอื่นต้องมีของ หรือมีทรัพย์อยู่ในมือแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอนโดเก่าที่อยู่อาศัยมายาวนานและต้องการเปลี่ยนไปอยู่บ้านแนวราบหรือย้ายถิ่นที่อยู่ ก็มักได้เปรียบคืนทุนผ่อนชำระค่างวดหมดหรือใกล้หมดเราก็นำออกปล่อยเช่าได้ ค่าเช่าก็คิดใกล้เคียงหรือสูงกว่าที่จ่ายค่างวดกับทางธนาคาร หรือก่อนปล่อยเช่าเราควร เทียบราคาประเมินที่ดินราคาซื้อขายห้องใกล้เคียงก่อนก็ได้ ว่าเขาปล่อยเช่าที่เท่าใดต่อเดือน ใกล้มหาวิทยาลัยโรงเรียนขนาดใหญ่ ใกล้แหล่งงาน การเดินทางต้องสะดวก ใกล้ชุมชนใหญ่ห้างสรรพสินค้า สิ่งแวดล้อมต้องดี